เย้ ในที่สุดครับ ในที่สุดก็ถึง1000 ซับสักที <laughs> โอ้โห นานมาก รู้สึกว่าจะใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ปีนะ ปีกว่าเลยมั้ง นับเฉพาะที่เริ่มทำคลิปเกี่ยวกับอนิเมะนะ โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ครับ1000 ซับ แต่ในที่สุดก็ถึงครับ ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงเลยที่ช่วยกันกด Subscribe ให้ แล้ววันนี้ครับเพื่อเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆผมก็มีของมาแจกฉลอง1000 ซับ ก็ไม่ได้เป็นของอะไรยิ่งใหญ่นักหรอกก็ถือว่าเป็นคำขอบคุณจากผมเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ลองมาดูครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ รางวัลแรกครับ จริง <laughs> โฟกัสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โฟกัสปะวะ โฟกัสสิ ไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะ นี่ครับสาวดุ้น <laughs> สาวดุ้นแห่ง Fate จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะ เป็นของมือสองนั่นแหละแต่มันก็สวยอ่ะก็ดีอ่ะ แบบมันก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะ ก็จัดว่าดี มีกล่องด้วยก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่1แล้วกัน ใครที่ชอบสาวดุ้นอะไรก็ลองมาร่วมกิจกรรมได้ครับ จริงๆผมจะซื้อเมกูมินมาแล้ว แต่แบบผมมองว่าถ้าซื้อสาวดุ้นมามันกวนตีนกว่าแค่นั้น <laughs> ทำไมอ่ะก็ไม่อยากให้ผู้หญิงอ่ะ อยากให้ผู้ชาย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น รางวัลที่2ครับ นี่เลย The Promised Neverland โอ้โห คือจะบอกว่าโฟกัสไหมเนี่ย คือจะบอกว่าอันเนี้ยแพงมาก <laughs> จริง คือจะบอกว่าอันนี้แพงมาก แพงสุดแล้วในเนี้ย มีเล่ม1ถึงเล่ม10นะ คือจริงๆตอนแรกอ่ะ ผมไม่ได้กะจะซื้อมาแบบว่าเล่นกิจกรรมอะไรหรอกครับ แต่คือพอซื้อดองไว้ปุ๊บเราก็ไม่ได้อ่าน ผมไม่ได้อ่านเลย ไม่ได้แตะดูดิ ซีนยังอยู่อ่ะ ไม่ได้แกะสักหน้าอย่างนี้ดูนี่แบบนี่คือของมือหนึ่งเว้ย ผมจะบอกให้ นี่คือของใหม่เว้ย ผมให้เลย ผมแจกเลยจริงๆ สำหรับใครที่อยากได้ก็ลองร่วมกิจกรรมครับ แต่ไม่รู้ทำไมผมถึงไม่อ่านเหมือนกันนะ ก็งงเหมือนกัน <laughs> และรางวัลที่3ครับ นี่ครับ ก็ช่วยทีชี้ติดเกาะเล่มที่เท่าไหร่เนี่ย เล่มที่3 อันนี้เป็นรางวัลที่4 รางวัลที่4เป็นซีตัสเล่ม7 ถามว่าทำไมถึงต้องแจก2เล่มนี้ คำตอบง่ายๆเลยครับ ผมซื้อเกิน <laughs> แค่นั้นเอง ผมซื้อซ้ำ ผมซื้อเกินแค่นั้น ก็เลยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม แล้วก็2เล่มนี้ยังไม่แกะนะครับ ยังไม่แกะซีนนะ เล่มที่แกะซีนอ่ะ ผมไม่ให้หรอก ผมก็เก็บไว้แล้ว ส่วนเล่มที่ยังไม่แกะผมก็ให้ ผมไม่ได้แบบว่าจะอยากได้ของใหม่อะไรหรอก ก็รางวัลที่3กับรางวัลที่4 ส่วนรางวัลที่5ก็นี่เลย เป็นโปสเตอร์นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เซเล มองเห็นไหมมันสะท้อนไหมมันอยู่ในซองไง เป็นโปสเตอร์เซเลครับ ผมได้มาตอนงานเกมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมั้ง งานเกมครั้งสุดท้ายที่จัดที่ประเทศไทยที่งานนั้นมันจะมีแต่พวกเกมมือถือเยอะๆ คือโคตร fail อะบอกเลยงานนั้นนะ แล้วคนไม่เยอะชิบหาย ก็ได้เลยครับผมได้มาซ้ำครับก็ให้เหมือนกันถ้าใครเป็นแฟนฮองไคก็น่าจะชอบนะน้องเซเลใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองไปเล่นดูครับน้องเซเลโคตรดีบอกเลยและสำหรับการร่วมกิจกรรมนะครับก็คือต้องไปร่วมกิจกรรมที่ Facebook อันนี้ต้องขออภัยคนที่อยู่ใน YouTube ด้วยนะเพราะว่า YouTube มันทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เว้ย ก็ต้องไปเล่นที่ Facebook กันก็ง่ายๆครับกติกาก็แค่กดไลค์กดแชร์โพสต์กิจกรรมนั้นแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube แค่นั้นเองเสร็จแล้วแต่เอาจริงผมตรวจสอบไม่ได้หรอกแค่ไปเนียนๆเล่นกิจกรรมก็ได้ถ้าไม่อยากกดหลังจากนั้นครับก็เลือกตัวเลขที่ชอบสักตัวหนึ่งเลข1ถึง500แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์โพสต์นั้นที่เป็นโพสต์กิจกรรมอ่ะก็มีเวลาตั้งแต่วันที่19ถึงวันที่24นะก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้แล้วผมจะทำคลิปสุ่มกิจกรรมแล้วก็สำหรับคนที่โชคดีเนี่ยผมจะส่ง Messenger ทาง Facebook อ่ะผมจะทักไปถ้าเกิดว่าไม่ตอบภายใน1วันนะก็ถือว่าสละสิทธิ์ก็เอาคนใหม่แล้วกัน วันนี้ก็มีแค่นี้ครับก็มาประกาศกิจกรรมเฉยๆก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับสำหรับการ Subscribe ถึงอีก 95% ยังไม่กดซับก็เถอะแต่ก็ขอบคุณนะ <laughs> นี่ถ้า 95% นั้นกด Subscribe เป็นหมื่นแล้วนะเนี่ยพูดตรงๆหรือว่าคลิปมันไม่ดีอ่ะคลิปผมไม่ดีอ่ะ ไม่รู้อ่ะมันแย่อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย